สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอริศรา ฤทธิ์จรูญ ชื่อเล่นเชียร์ ปีนี้อายุ 19 ปีค่ะ วันนี้ฉันอยากเล่าประสบการณ์ที่ช่วยให้ฉันกล้าแสดงออกในสิ่งที่รัก นั่นคือการวาดรูป ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ ทำไมถึงเล่าเรื่องนี้ ก็เพราะว่าการวาดรูปเป็นสิ่งที่ฉันหลงใหลมาตั้งแต่เด็กค่ะ แต่ในช่วงมัธยม ฉันไม่เคยกล้าแสดงผลงานให้ใครเห็นเลย เพราะกลัวคำวิจารณ์ แต่ในที่สุดฉันก็ตัดสินใจลองก้าวออกจากกรอบความกลัว และนั่นทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของฉันค่ะ ตอนอยู่ ม.5 โรงเรียนจัดประกวดออกแบบโปสเตอร์เนื่องในวันสิ่งแวดล้อม คุณครูศิลปะเลือกฉันให้เข้าร่วม ตอนแรกฉันปฏิเสธ เพราะไม่มั่นใจว่าฝีมือของตนเองจะดีพอ แต่คุณครูบอกว่า ถ้าไม่ลอง เราจะไม่มีทางรู้ว่าตัวเองทำได้แค่ไหน ฉันจึงเริ่มต้นร่างแบบอย่างตั้งใจ และใส่ความคิดสร้างสรรค์ลงไปเต็มที่ ระหว่างทางก็มีความท้าทาย ทั้งแรงกดดันจากเวลา และกลัวว่างานจะไม่ถูกใจคนอื่นเขา เมื่อถึงวันประกวด ผลงานของฉันได้รับรางวัลชนะเลิศ เสียงปรบมือและคำชมจากเพื่อนๆ และคุณครู ทำให้ฉันรู้สึกภาคภูมิใจ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ฉันค้นพบว่าการกล้าแสดงออกไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอย่างที่คิด และหลังจากนั้นฉันก็กล้าที่จะเข้าร่วมกิจกรรมอื่นๆ ที่เกี่ยวกับศิลปะ เช่น การจัดนิทรรศการงานวาดรูปในโรงเรียน จากประสบการณ์ที่ผ่านมา เรื่องนี้สอนให้ฉันรู้ว่า การกล้าทำในสิ่งที่รัก และเชื่อมั่นในตัวเอง สามารถเปลี่ยนมุมมองชีวิตได้ การที่เราได้แสดงออก ไม่เพียงแต่สร้างความสุขให้ตัวเอง แต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้างได้อีกด้วย สุดท้ายนี้ ฉันขอฝากไว้ว่า ความฝันเริ่มต้นที่ปลายดินสอ และความสำเร็จเริ่มต้นที่การกล้าลงมือทำ ขอบคุณค่ะ